สวัสดีค่ะคุณพี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องพีอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้25ค่ะ
อืม
25
ค่ะ
วันนี้มีอะไรเอ่ย
อ่ะเล่ามาครับ
คืออยากปรึกษาค่ะว่าเราอ่ะรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่กลัวการสร้างความสัมพันธ์ในทุกสถานะเลยไม่ว่าจะเป็น น้องที่สนิทพี่ที่สนิทหรือว่าเพื่อนสนิทอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ ครับ
คือเรากลัวหมดเลยยกเว้นแฟนนะคะเพราะว่าเรามีแฟนอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเล่าแบบย้อนกลับไปอะค่ะพื้นฐานของเราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนิทกับใครอยู่แล้วหมายถึงว่าเราไม่ใช่คน friendly เราไม่ใช่คนที่พูดคุยง่ายหรือว่าชวนคนแปลกหน้าคุยหรืออะไรแบบนี้ค่ะเรามันยากมากๆสำหรับเราอะไรแบบเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าคนอื่นจะมองว่าแบบเอ้ยเราหยิ่งหรือว่าแบบเข้าถึงยากอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่า เราก็ไม่ได้มีปัญหากับมันอะไรขนาดนั้นนะคะจนมากระทั่ง เรารู้สึกว่ามันแย่มากก็ตอนที่ปี 2019อะค่ะเราเสียคุณย่าไป
ค่ะ
ค่ะ
คือเราอะโตมากับปู่กับย่าคือ3คนอะในบ้านมีแค่3คนเลยปู่ย่าแล้วก็หนู
ค่ะ
แล้วเราเสียคุณย่าไปแล้วก็เรารู้สึกเหมือนโลกแบบพังทลายไปหมดเลยแล้วเราแบบไม่เหลือใครเลยอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม
แล้วบวกกับว่าเราไม่ได้สนิทกับญาติด้วยค่ะเราไม่สนิทกับใครเลยแต่แค่เราคุยได้นะคะเราคุยได้เป็นปกติแต่ถามว่าแบบการคุยของเรามันจะมีความเว้นระยะห่างมีการเกรงใจไม่ว่าจะอายุเท่ากันน้อยกว่าหรือมากกว่าแต่ว่าย่าเราอะค่ะเวลาเราไปไหนตอนเด็กๆอะไรแบบเนี้ยค่ะย่าจะเป็นคนเป็นสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์กับเราตลอดเนี่ยแบบพี่คนนี้ชวนไปนี่นะอะไรอย่างนี้แต่
อืม
อืม
ว่าพอย่าเสียค่ะมันเหมือนว่าสะพานนั้นมันหายไปแล้วอะ แล้วเราก็รู้สึกว่า มันยากจังที่จะต้องแบบพยายามทำตัวร่าเริงหรือว่า friendly หรือว่าพยายามพูดสำหรับเรามันยากมากแล้วบวกกับว่าสภาวะนั้นนะคะที่เราเสียย่าไปเนี่ย มันแย่มากจนเราอะในบ้านอะเหลือเรากับปู่2คนใช่ไหมคะเราก็อยู่กัน 2คน
อืม ค่ะ
แล้วก็มีบรรดาญาติๆเนี่ยแหละค่ะมาเยี่ยมแบบลูกพี่ลูกน้องอะไรพวกนี้มาเยี่ยมบ้างแต่เราก็รู้สึกว่า เราเริ่มรู้สึกเหมือนเราเป็นหมาหัวเน่าเลยแต่ว่าเราเหมือนจางลงเรื่อยๆค่ะเราไม่ค่อยมีใครเห็นเรามากขึ้นเรื่อยๆจากที่แบบ บางทีมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆอะค่ะเริ่มแบบน้อยใจจังเริ่มแบบรู้สึกว่า เราเป็นหมาหัวเน่าหรือเปล่านะอะไรแบบนี้แต่ตอนนั้นอะเรากำลังจะแบบเรียนจบฝึกงานจบอย่างเงี้ย
อืม
เราก็มาอยู่กับปู่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่กับปู่โอเคเราตั้งเป้าหมายใหม่พยายามฮีลใจตัวเองให้มากค่ะแต่มันไม่ได้อะไรมากอะแบบมันเหมือนว่าเราพยายามเข้มแข็งแต่ว่าบางทีดู YouTube อยู่ขำๆอยู่ก็ร้องไห้กินข้าวอยู่ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็ร้องไห้
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะลูกพี่ลูกน้องเราโทรมาถามว่าแบบปู่อะได้โทรหาใครบ้างไหมคุยโทรศัพท์นานไหม
อืม
ออกไปจากบ้านกี่ชั่วโมง เราก็แบบทำไมถามอย่างนั้น แล้วจนพี่เราบอกว่าเหมือนปู่จะมีผู้หญิงคนอื่นเลยแล้วตอนนั้นอะเราปฏิเสธแบบชัดเจนแบบหัวชนฝาว่าแบบปัญญาอ่อนแบบไร้สาระทุกอย่าง
ค่ะ
แต่พอสุดท้ายอะค่ะด้วยความว่าเราอยู่กับปู่สองคนอะคนที่รู้ชัดเจนแล้วก็รู้ลึกที่สุดอะกลายเป็นตัวเราเอง เพราะว่าเราจับได้ลักษณะการคุยโทรศัพท์มันไม่ใช่คุยกับเพื่อนนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนโดนหักหลังเลย แล้วช่วงเวลาที่เราจับได้นั้นนะคะเราไม่ได้บอกใครเลย แต่ว่าเราก็โอเคเราก็บอกตัวเองก่อนว่า ขนาดแบบเราเสียย่าไปอะ เรายังเหงาเลยแล้วปู่เราที่แบบเป็นคนรักอะอยู่กันมา40-50 ปีอะมันจะไม่เหงาได้ยังไง โอเคเราปล่อยแต่กลายเป็นว่าพอเราปล่อยอะค่ะผ่านไปสักพักอะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นเราเองที่ว่าทนไม่ไหวเราร้องไห้ตื่นมาร้องไห้ก่อนนอนร้องไห้พอเราได้ยินเสียงบทสนทนาพวกนั้นนะคะแล้วเรารู้สึกว่า เราดิ่งเราดาวทุกอย่างเลยแล้วเรารู้สึกว่า พอเราเปิดโทรศัพท์ดูรายชื่อค่ะอยากโทรหาใครสักคนอะไม่มีใครโทรหาเลยอะ จริงๆเราเคยคิดสั้นด้วยแต่ว่าในช่วงที่เราดิ่งมากๆมากๆอะเราดันมีโอกาสได้งานเขาโทรมาแบบชวนเราไปทำงานเอ้ยเนี่ยแหละโอกาสที่เราจะแบบได้สร้างตัวของเราเองแล้วเราตั้งมั่นปณิธานว่าต่อให้คนทั้งโลกทิ้งเราอะเราก็อยู่ด้วยตัวคนเดียวได้
ค่ะ
เราตั้งมั่นอย่างนั้นมาแต่กลายเป็นว่าพอเราทำงานนะคะเราได้เจอพี่คนหนึ่งที่แบบเป็นหัวหน้าเรานะคะอายุห่างกันประมาณ5 ปี เขาเป็นหัวหน้าที่แบบดีมากเขาโตกว่าเขาให้คำปรึกษาเราได้ดีมากทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวแบบโหผู้ใหญ่เขาเป็นอย่างนี้หรอโอ้ทำไมมันยากจังอะไรแบบนี้แล้วก็บางอย่างที่แบบเราไม่เคยคิดว่าแบบเราจะทำได้อะเราได้กำลังใจจากเขาเยอะมากจากที่แบบเราแบบไม่อะมันดูยากมากอะมันดูไกลเกินเอื้อมอะแต่แบบเหมือนเรามีกำลังใจอะค่ะแล้วแบบเราถีบตัวเองขึ้นมาสูงขึ้นสูงขึ้นอะ
ค่ะ แสดงว่าคุณพีเปิดใจให้กับพี่คนนี้ใช่ไหมคะ
เขา ใช่ค่ะแบบเปิดใจมากคือเขาแบบก้าวข้ามกำแพงทุกอย่างมาหมดเลยในสิ่งที่แบบเราตั้งมั่นไว้ตอนแรกอะค่ะ
โอเค
แบบเรารักเขามากเราสนิทกับเขา
ไอ้ย
เอ้าแล้วแต่
มาก
รักทางยังไงคะรักเคารพ
ก็เป็นแฟนกันไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่
ไม่
คบเป็นแฟนไหม
ไม่ไม่
ไม่แล้วแฟนหนู
ไม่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 ค่ะแค่เป็น
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
พี่
ไม่ใช่
ใช่
นึกว่า
ไม่ใช่
ใช่เป็นพี่สาวเป็นหัวหน้าเป็นแบบ
จะกลายเป็นคบเป็นแฟนที่เขาบอกว่าเชื่อเรื่องแฟนคนเดียวเลย
ไม่แล้วตอนแรกเลยที่หนูบอกว่าแฟนสนิทมากสนิทมากแล้วแฟนหนูไปไหนอะ
เออ ตอนนี้อยู่ไหนฮะ
ก็ยังอยู่เนี่ยแหละค่ะก็ยังคบอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะด้วยความที่ว่าแฟนอะจะเป็นคนที่ว่าเหตุผลจ๋าๆแบบจัดๆอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจ feel ว่าแบบ
อ่าโอเคคือตอนเนี้ยงั้นพี่ถามก่อนว่าการที่พี่จะเล่าเรื่องพี่คนเนี้ยเพราะว่าพี่จะเล่าว่าตอนนี้พี่ได้เริ่มเปิดใจที่จะรู้จักคนอื่นแล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งด้วย
โอเคโอเคโอเคซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีแล้วมัน
อ่ะ
แล้วยังไงครับอืม
เกิดปัญหาอะไรเหรออืม
เราอะมองเขาเป็นเหมือนของขวัญเลยใช่ไหมคะว่าจากที่ปี2020อะเราดิ่งมากแล้วปี2021อะเราแบบโอ้ดีจังที่เราอดทนมาได้แล้วมาเจอคนดีๆในปีเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเมื่อประมาณวีคที่แล้วอะค่ะเรา ทะเลาะกันแบบว่าใหญ่มาก
อ่า
ฮะ
จริงๆมันเริ่มต้นจากเรื่องงานว่าเราอะเหมือนกับว่าช่วงจริงเรารู้ตัวมาแล้วแหละว่า2-3เดือนที่ผ่านมาเราทำงานได้แบบ ไม่ครบลูปหมายถึงว่าไม่ได้ปริมาณเยอะเท่าเดิมหรือว่าคุณภาพเราทำงานได้แย่ลงเรายอมรับมากๆแล้วก็มันดันแตกหักในช่วงของแบบวันศุกร์อะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอเราส่งงานไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้แต่เหมือนกับว่าพี่เขาระเบิดออกมาว่าทำไมถึงทำงานอย่างนี้ออกมาทำไมมันถึงแย่ขนาดนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการแก้งานนะคะปกติเลย
อือฮึ
หรือว่าถ้าทำใหม่ก็คือทำใหม่เลยแต่ว่าครั้งนี้มันดูมันมีเรื่องอื่นๆมาเกินนะคะอย่างเช่น เขาถามว่าทำไมถึงทำงานแบบนี้มานี่มาแล้วก็ ส่งงานเก่าๆของเรากลับมาค่ะ
อือฮึ
อืม
ให้เราดูว่าดูสิงานที่เราทำอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปนี้อ่ะพี่จะไม่ให้งานอะไรเราแล้วพี่จะไม่คุยกับเราแล้วพี่จะไม่แชทกับเราพี่จะไม่โทรหาอะไรกับเราแล้วแล้วเราเคลียร์งานของตัวเองให้เสร็จ แล้วคือมันไม่ใช่ไม่เสร็จนะคะงานอ่ะมันเป็นไปตามตารางทุกของมัน
แต่มันไม่ดี
แต่มันใช่มันไม่ดีแล้วจริงๆแล้วตามหลักมันต้องแก้แต่ว่าอันนั้นอ่ะคือจริงแล้ว
ค่ะ
keyword ทุกอย่างเราเข้าใจหมดเลยเหตุผลของเขาอ่ะแต่เราไม่เข้าใจแค่ว่าทำไมเราต้องไม่โทรกันเราต้องไม่คุยกันเราต้องไม่อะไรกันแล้วเขาก็ด้วยความว่าเราอ่ะทำงานค่อนข้างหลายอย่างอะค่ะแล้วเขา
อืม
ค่ะ
ก็เริ่มบอกว่า ถ้างั้นอ่ะไม่ต้องทำงานทุกอย่างแล้วหมายถึงว่างานที่เราเคยได้ทำอะค่ะ
ค่ะ
ทำงานแค่ของหน้าที่ของตัวเองตำแหน่งของตัวเองพอตอนนั้นนะคะที่เราแบบดิ่งมากแค่ประโยคที่ว่าเขาจะไม่คุยหรือว่าไม่แชทกับเราแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็
อืม
ถูกส่งงานเก่าๆมาแบบเนี้ยเหมือนถูกปาใส่อะ เสาร์มันเกิดวันศุกร์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เราก็ไปเคลียร์กับตัวเองตอนนั้นอะเราดิ่งมากดิ่งเหมือนตอนที่เราแบบเสียย่าไปเลยพอมาวันจันทร์อะเราโอเคเรารู้แล้วว่า เขาไม่ไว้ใจกันในการทำงานของเราแล้วโอเคถ้าเกิดว่าไม่ไว้ใจค่อยไว้ใจเมื่อไหร่ก็ค่อยมอบหมายอีกรอบละกันแล้วก็ ในตอนนี้เราจะทำงานของตัวเองให้ดี เราจะแก้งานให้ดีอันนั้นคือสิ่งที่เราจะเตรียมไปพูดกับเขาแล้วก็ขอโทษ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมันเป็นอย่างนั้นนะคะเราขอโทษไปแล้วอะเรากลับไม่ได้รับ react อะไรกลับมาอย่างเช่นว่าไม่อยากฟังหรือว่าไม่อยากคุยแต่ถูกเบี่ยงประเด็นไปเลยอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่น่าสนิทกับเขาเลยเนาะหมายถึงว่ากับทุกคนเลยนะคะแบบที่เราสนิทในความสัมพันธ์ค่ะไม่ใช่แค่กับพี่เขาแต่ว่าเรากลัวที่จะสนิทกับทุกคนเลยอะค่ะไม่อยาก
เริ่มต้นจากพี่คนนี้ที่เหมือนมัน trigger หนูทำให้หนูมีความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งเหรอคะใหญ่ๆจากพี่คนนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะแต่พี่ทวนอีกทีพี่คนนี้เป็นพี่ร่วมงานที่เป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
โอเค เราสนิทกับเขาระหว่างทำงานนานเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณปีกว่าปีครึ่งค่ะ
โอเคแล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นศุกร์ที่แล้วที่เขารู้สึกว่าหนูทำงานได้ไม่ดีแล้วเขาจะให้หนูแก้ไขงาน โอเคอ่ะคำถาม
ค่ะ
อืม
ของหนูคือ
คือว่าพอเราขอโทษอะค่ะแล้วมันไม่ได้รับกลับมากลายเป็นว่าเรากลัวที่จะสนิทกับเขาอีกรอบหนึ่งอะค่ะหรือแม้กระทั่งถ้าสมมติว่าเราเคลียร์กันได้แล้วเรากลับมาสนิทเหมือนเดิมคำว่าสนิทนั้นนะคะเรากลัวแล้วเราไม่ใช่แค่กับพี่เขาค่ะแต่เรากลัวในทุกความสัมพันธ์รวมถึงในอนาคตด้วยอะค่ะเราไม่อยากสนิทกับใครแล้วอะค่ะแต่ว่าในใจลึกๆอะเราอยากสนิทกับคนนะเราอยากมีเพื่อนเยอะๆเราอยากมีคนที่แบบคุย deep talk ด้วยได้อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เรากลัวไปแล้วอะค่ะรวมถึงว่าเรากลัวที่จะเคลียร์กับเขาด้วยอะค่ะต่อให้มันเคลียร์แล้วลงตัวแล้วเป็นไปได้ด้วยดีอะค่ะ คือเราจะทำยังไงให้แบบเราเลิกกลัวค่ะแล้วก็รวมถึงกับพี่เขาด้วยอะค่ะคือก็เลยอยากรู้ว่าแบบจัดการความคิดตัวเองยังไงดีให้
กลัวที่จะเคลียร์กับพี่เขาหรือกลัวที่จะสนิทกับคนอื่นตอนนี้พี่กำลัง
เออ ทุกอย่าง
สโคป หรือว่าสองคำถามเลย
คือทุกอย่างเลยค่ะเหมือนหมายถึงว่าถ้าเราเคลียร์กับพี่เขาไปได้ด้วยดีใช่ไหมคะแล้วเรากลับไปสนิทอีกรอบหนึ่งเนี้ยคำว่าสนิทอันนั้นนะคะเราก็กลัวด้วยเหมือนกัน
อ่ะโอเค
อืม
อ่ะถามใครก่อนคะ
พี่เผือกก็ได้ค่ะแล้วก็ไล่มาเลยค่ะ
โอเคพี่เผือก
พี่ไม่ได้มองไม่รู้สิเท่าที่ฟังเนาะพี่ไม่ได้รู้สึกว่า ปัญหาอยู่ที่พีอยากจะสนิทหรือไม่สนิทกับใครเนาะ พี่ว่ามวลความรู้สึกมวลความคิด ในตัวพี มันค่อนข้างที่จะไปในทางลบซะเยอะอะ ใน detail ตลอดทั้งชีวิตอะเท่าที่พี่ฟังมาคำถามเดียวเลยที่พี่อยากถามพี่คือเคยปรึกษาคุณหมอไหม จิตแพทย์ และมีความคิดที่จะไปไหม
อืม มีความคิดค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ไปสักที
โอเค สำหรับพี่พี่ฟังดูแล้วในหัวของพี่มันซับซ้อนเกินกว่าที่พี่จะพยายามสางมันได้นะถ้าถามพี่นะ เป็นพี่ถ้าเป็นพี่เป็นพี่ชายพี่อะไรพี่ก็จูงมือไปคุยกับคุณหมอดีกว่า พี่ว่าเท่าที่ผ่านมาตลอดอะโอเคเราไม่มีเพื่อนเยอะแยะมากมายถึงคนอื่นแต่พี่ก็เห็นคนที่ไม่ได้มีเพื่อนเยอะแยะมากมายซึ่งเขาก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวแต่กับพี่ไม่ใช่ การสูญเสียทำให้คนเรา รู้สึกไม่ดีรู้สึกดาวใช่แต่ว่า ไอ้คำว่าดิ่งหลายๆครั้งที่พี่ใช้คำว่าดิ่งเนี่ย สำหรับคนที่ไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้ประสบด้วยตัวเองพี่รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมสาเหตุ มันทำให้ดิ่งได้หนักหน่วงจัง ถ้ามันเกิดกับพี่พี่คงไม่ดิ่งขนาดนั้นในบาง detail ที่พี่เล่ามาเพราะฉะนั้นพี่เลยรู้สึกว่านี่ ฟังดูแล้วอาจจะต้อง พึ่ง คุณหมอ พี่ไม่รู้ว่ามัน สภาพจิตใจจริงๆแล้วในเชิงวิทยาศาสตร์ตอนนี้พี่เป็นยังไงด้วยซ้ำใช่ในเชิง physical ในเชิงเคมีสารเคมีในสมองต่างๆการทะเลาะกันในที่ทำงานมันเป็นเรื่องที่
ในเชิงร่างกายใช่ไหม โอเค
ถ้าเป็นคนอื่นนะพี่ เขาอาจจะไม่ได้ take มันเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายจนทำให้ดิ่ง2วัน2คืนอะไรแบบนั้นแต่ ยอมรับว่าพี อาจจะเป็นคนที่ มีอะไรบางอย่างที่ trigger ความเศร้าความดิ่งในสมอง ได้มากกว่า เพราะฉะนั้น ทางเดียวที่พี่พอจะบอกได้เลยคือต้องลองไปคุยกับคุณหมอ ลองไปดูไปดูกันจริงจังเลยว่าตอนนี้สารเคมีเป็นยังไง มันโอเคอยู่ไหม พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องตัดสินว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่ามันคือการตั้งต้น สำหรับเส้นทางที่เราจะแก้ปัญหาใหญ่อะพี่ นี่มันคือสิ่งที่สะสมพี่มาตั้งแต่เด็กถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่า มันจะต้องอาศัยการปลดล็อก และการเยียวยาถึงแก่นของมันเลยอะ
อืม
ซึ่งวันนี้พี่ฟังจากพี่มันคือมวลผิวเผินภายนอกซึ่ง <coughs> มันทำให้พี่รู้สึกได้ว่าแก่นของพี่ตอนนี้ มันมีปัญหา ทีนี้เมื่อแก่นมีปัญหา ถึงมือหมอ ต้องถึงมือหมอ
ค่ะ
แล้วก็ อยากให้ไปโดยเร็ว มันยิ่งเร็วก็ยิ่งดีอ่ะเราจะได้ตั้งต้นให้ถูกอ่ะหมอบอกว่าสารเคมีในสมองไม่เกี่ยวนะโอเคเราก็จะได้มาปรับที่วิธีคิดบางอย่างวิธีการเข้าสังคมวิธีการที่เราดีลกับคนอื่นที่เราไม่รู้จักหรือเราจะรู้จักสนิทยังไง ในแบบที่เราไม่เจ็บมาว่ากันอีกทีแต่ถ้าวันนี้เป็นเรื่องของสารเคมีในสมองเรื่องของอาการซึมเศร้า ไอ้พวกเมื่อกี้ไม่เกี่ยวเลยอ่ะ มันเป็นเรื่องของการรับยามันเป็นเรื่องของการตั้งต้นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อยากให้ไปหาคุณหมอครับ นะครับ
โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับพี่เติ้ลครับ
เออพี่ ฟังเรื่องน้องพีมาแล้วพี่ อันแรกเลยพี่อ่ะอยากจะรู้ detail มากเลยเรื่องการสูญเสียคุณย่าของหนูอ่ะ พอพี่รู้สึกว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เหมือน ตัวหนูนะตอนเนี้ยเอาจริงๆคือเหมือนมันยืนอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้เลยอ่ะน้องพี
อืม
ซึ่งพี่ว่าพอหนูยืนอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้อ่ะเหมือนหนูพึ่งพาตัวเองไม่ได้ตอนเนี้ยพอมันมีอะไรเข้ามา แล้วยิ่งหนูพยายามที่จะทำในสิ่งที่มันอยู่รอบข้างให้มันดีโดยใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางอ่ะพี มันเลยทำให้เหมือน พีแบบ ตั้งเงื่อนไขกับทุกอย่างในรอบตัวตอนเนี้ยโดยที่เอาตัวเอง เป็นจุดศูนย์กลางอ่ะพีคือพี่เข้าใจนะว่าหนูอ่ะ ได้รับการกระทบกระเทือนความเศร้าโศกจากแบบการสูญเสียคุณย่าไปแต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ยเหมือนหนูเอาตรงนั้นมาเป็นเงื่อนไขอ่ะ ที่พร้อมที่จะแบบใครเข้ามาที่มันไม่ถูกกับสิ่งที่ตัวเองตั้งเงื่อนไขไว้แล้วหนูแบบ ปัดทิ้ง ตำหนิติเตียนอะไรเข้าไปหมดเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันยากมากพี่ที่หนูจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง แม้ว่าเห็นไหมพี่ร่วมงานคนนี้ที่พี่บอกว่าอุ้ยแรกๆมันดีมันทุกอย่างมันแบบคุยกันมาอะไรเข้ากันแต่พอจุดหนึ่งเขาไม่ใช่แบบมันไม่ได้ smooth มันไม่ได้ราบเรียบแบบที่เราต้องการแล้วเขามาเต็มหนิติเรื่องงานซึ่งพี่ฟังจากที่หนูเล่าที่พี่ฟังอ่ะมันก็ดูเป็นปกติมากในการทำงานว่าถ้าหนูทำงานไม่ดีไปแก้ไขมาแล้วมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่เขาเหมือนแบบเห็นว่าอันนี้จะได้บอกแล้วจะให้เคลียร์กันว่าก่อนหน้าที่พีจะเข้าใจว่าตัวเองทำงานโอเคจริงๆมันก็ไม่ได้โอเคนะ ในมุมเขาการที่พียังติดต่อพูดคุยใดๆมาจะเหมือนแบบ มองง่ายๆว่ามันจะทำให้หนูเสียเวลาในการที่หนูจะไปแก้งานหรือหนูจะไปทำให้อะไรให้มันดีขึ้นเหมือนเอาเวลาตรงนั้นไปโฟกัสกับงานอะซึ่งถ้ามองจากมุมคนนอกมันเป็นเรื่องปกติมากแต่พีกลับกลายเป็นมองว่าสิ่งนั้นน่ะมันกำลังจะทำลายความสัมพันธ์ที่ดีซึ่ง มันไม่ใช่อ่ะค่ะ มันก็เลยจะย้อนกลับไปว่านั่นแหละพี่เป็นห่วงว่าตอนนี้คือพี อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้อะเอาง่ายๆซึ่งมันไม่เหมือนกับสิ่งที่พีพูดเหมือนสิ่งที่พี่พีจะพยายามบอกมาว่าหนูอยู่ได้หนูไม่ต้องการมีเพื่อนแต่ถ้าฟังดีๆอ่ะจริงๆหนูต้องการมากเพียงแต่ว่าพอหนูจะมีอ่ะมันมีเงื่อนไขที่หนูสร้างมันขึ้นมาซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกพี่ไม่รู้จริงๆเพราะว่า หนูอายุ25แล้วแล้วก่อนหน้านั้นก่อนคุณย่าจะเสียอะไรมันเกิดขึ้นหรือมันทำให้หนูเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันต้องแก้จากตัวหนูก่อนเพราะถ้าณตอนเนี้ยอย่างที่พี่เห็นคือ ถ้าข้างในหนูความคิดหนูเป็นแบบนี้ยังไงอ่ะหนูไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีได้กับคนรอบข้างหรอกเพราะหนูจะไปตั้งเงื่อนไขและความหวังอยู่ตลอดเวลาแล้วพอมันไม่ได้ดั่งใจ มันก็ ทำให้หนูแบบ กลัวแล้วก็ปิดอีกซึ่งจริงมัน ปกติคนเราอ่ะมันเกิดขึ้นได้เสมอคบคนเจอคนไม่ดีเจอคนใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปพยายามไปสร้างเงื่อนไขอะค่ะให้มันเป็นไปตามอัตโนมัติของชีวิตแบบนี้มากกว่า
ค่ะ
แต่พี่งงนิดนึงว่าแล้วแฟนหนูตอนเนี้ยความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าปกติดีทุกอย่างเลยค่ะพอมีเรื่องอะไรก็ปรึกษาแฟนทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วเรื่องอย่างนี้หนูได้บอกกับแฟนไหม
บอกค่ะ
แล้วเขาว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าถ้าในเรื่องของพี่อะค่ะเขาบอกว่าอาจจะต้องรอเวลาให้โฟกัสกับงานตัวเองในเมื่อเราทำงานตัวเองแย่ก็โฟกัสกับงานตัวเองไปทำงานตัวเองให้ดีแล้วพอเวลาผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะ คลี่คลายเองอะค่ะ แล้วก็ให้เวลาพี่เขาด้วยแล้วก็ให้เวลาตัวเองด้วย
อ่าก็ถูกตามที่
ซึ่งก็เป็นคำแนะนำที่พื้นฐานที่มัน
ใช่
อืม
ควรจะเป็นนะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็ควรจะแก้แบบนั้นแหละแต่ว่าเราได้เทค
ใช่
ไอสิ่งที่เขาแนะนำไหมล่ะพี่รู้สึกว่าทำไม่ได้ด้วยซ้ำถูกไหม
อืมพี่ทำไหมเหมือนว่าพี่ถึงโทรมาหาพวกพี่อ่ะ
อืม
ทำค่ะคือตอนแรกเรา เว้นระยะห่างกับพี่เขาแล้วก็ให้เวลาแล้วก็ ทุกอย่างอะค่ะก็คืองานทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิมดีเหมือนเดิมแต่ว่าความสัมพันธ์เราถอยหลัง
อืม
อ่ะงั้นพี่ว่าต้อง ตอนนี้พี่ต้องจัดการตัวเองก่อน
อืม
ขอสำหรับพี่นะง่ายๆคืออย่าคาดหวังกับความสัมพันธ์ใดๆเลยเป็นปกติเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปตั้งเงื่อนไข เหมือนแบบตามสถานการณ์นะตอนนั้นอย่าไปคิดมากเกินไปอ่ะ
อืม
อ่ะนี่สำหรับพี่นะคะพี่อ้อย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่อ้อยก็จะรวมของท้องน้องเผือกท้องเติ้ลด้วย
ครับ
ค่ะ
แต่อันนึงค่ะเรื่องการไปหาหมอเรื่องของการซึมเศร้าเนี่ยอันนี้มันก็มีภาวะอันนึงแหละที่มันจำเป็นจะต้องไปปรึกษา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ศึกษากับคุณหมอนะคะแล้ววันนี้การไปคุยกับจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะ
อืม
อีกอันนึงตะกี้ที่เติ้ลบอกอันนึงคือพอหนูตั้งเงื่อนไขอ่ะมันเหมือนกับหนูเป็นศูนย์กลางจักรวาลและทุกอย่างจะต้องโคจรรอบตัวหนู
ค่ะ
อืม
อ้าวฉันไม่อยากสนิทแต่คนที่ฉันไม่สนิทต้องรู้สิว่าฉันชอบกินน้ำอะไร
อืม
และพอซื้อกินน้ำมาให้กินแล้วปรากฏว่าเป็นน้ำที่เราไม่ชอบแล้วเราก็ไปน้อยอกน้อยใจอ่ะ
ไม่ใช่
อืม
บางที มันอาจจะต้องถามกันว่าหนูต้องการอะไรจากโลกใบนี้และไอ้คำว่าสนิทอะพี่ไม่แน่ใจว่าหนูต้องการสนิทคำว่าสนิทของหนูคือระดับไหนเพราะวันนี้ต่อให้พวกเราทำงานกันมาอย่างเนี้ย เราไม่ได้มีคนที่สนิท กันทุกคนและเท่ากันหมดนะ
อืม
มันมีคนบางคนที่ผ่านมาผ่านไปยิ้มได้
ใช่
คนนี้ฉันจะเล่าเรื่องมุมอ่อนแอของฉันให้ฟังได้อ๋อถ้าฉันมีปัญหาฉันจะคุยกับคนนี้
อืม
และทั้งหมดทั้งปวง มันไม่เกี่ยวกับความสนิทเลยค่ะพี่จ๋าสำคัญสุดคือวันนี้หนูอายุ25ละความสุขควรขึ้นอยู่กับเรา ถ้าน้องเอาความสุขไปผูกขาคนอื่นนะเขาเดินไปทางไหนก็เหยียบหัวใจน้องอยู่ดีอะ
อืม
เหมือนกับเนี่ยที่บอกว่าเป็นพี่ที่เป็นเจ้านายหนูอะถ้าเราเทียบกันจริงๆจริงๆเขาอาจจะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะค่ะแต่หนูเอาความคาดหวังไปว่าทำไมแรกๆดีจังเลยอะ
ค่ะ
อืม
ทำไมตอนนี้มีปัญหากัน เหมือนกับที่ตะกี้พี่ๆสองคนเขาพูดอะค่ะมันเป็นเรื่องปกติของการทำงานนะถ้าเราจะเอาแต่ความสัมพันธ์ที่ดีแล้วปรากฏปล่อยให้งานแย่เขาคงทำไม่ได้ไงพี่
อืม
ตอนนี้เขาก็เลยกำลังตำหนิหนูในฐานะของน้องที่ทำงาน
ค่ะ
แต่น้องดันไม่ได้แบบว่าไปรู้สึกกับเรื่องงานแต่รู้สึกว่าแล้วเราจะคุยกันอีกไม่ได้หรอคะทำไมเราต้องโทรหากันไม่ได้อีกล่ะคะ ซึ่งวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็อาจจะต้องหาคนที่ทำงานแล้วให้งานมันเดินน่ะ พี่เลยต้องทำให้น้องมีความพร้อมในการอยู่ในสังคมและอยู่ในโลกนี้ก่อน สนิทไม่สนิทไม่ใช่ปัญหาและการที่จะสนิทกับใครบางทีมันเริ่มต้นง่ายๆคือการยิ้ม พี่เชื่อเสมอว่ายิ้มมันจะลดระยะห่างระหว่างคนสองคนน่ะ แต่ถ้าหนูเป็นคนที่แบบหนูก็ไม่ได้อยากสนิทกับใครหนูก็ไม่อยากคบใครและพอวันหนึ่งไม่มีคนสนิทด้วยหนูดันมากลัว และหนูรู้สึกว่าทำไมโดดเดี่ยวจังเลยเห็นป่ะมันย้อนแย้งไปหมดเลยอะ
อืม
ใช่ป่ะคะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งบนโลกนี้อาจจะคนนี้เราก็ยิ้มให้คุยกันได้ก็คุยต่อคุยไม่ได้ก็ถอยลงมาอีกหน่อย แล้วก็เดินหน้าใช้ชีวิตของเราต่อไปสร้างคุณค่าในตัวเอง เพราะว่าไม่อย่างนั้นน้องจะเปราะบางมากอะ
ค่ะ
คนนั้นถ้าไม่ได้ดั่งใจน้องน้องจะเสียใจคนนี้ไม่ได้ดั่งใจน้องน้องจะแบบไม่ได้ละไม่ไหวละทำไมฉันแบบชีวิตฉันถึงต้องเป็นขนาดนี้ฉันไม่อยากจะสนิทกับใครอีกแล้วเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เกี่ยวเรื่องสนิทไม่สนิทเลยคนละคน ก็ในเมื่อตอนนี้โดนนายตำหนิอ๋อตำหนิแล้วทำไงดีอ๋อบอกกับตัวเองว่าครั้งต่อไปพี่จะตำหนิหนูไม่ได้ค่ะหนูจะทำงานให้ดีที่สุดมันคือแค่นั้น แต่ไม่ใช่ไปน้อยอกน้อยใจว่าแล้วทำไมความสัมพันธ์ของเราต่อไปหนูจะไม่สนิทอะไรกับใครอีกแล้ว
มัน
คนละเรื่องกันหมดเลย
มันคนใช่
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ พี่อยากให้พีเห็นคุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องวัดคุณค่าของตัวเองโดยการต้องไปสนิทกับใคร
อืม
ก็ฉันทำงานได้ฉันดูแลตัวเองได้และดูแลปู่ด้วย ไม่ใช่นั่งรอแบบปู่จะมีใครหรือเปล่านะปู่จะมีใครหรือเปล่านะ
อืม
ไม่รู้สิพอถึงวันหนึ่งอะเอาไว้ให้น้องโตๆเท่าพวกพี่ก่อนพี่จะค้นพบและพี่จะเคารพในความแตกต่าง ถ้าคุณปู่มีใครสักคนหนึ่งที่เดินหน้าดูแลกันต่อไปได้ก็โอเค
ใช่ครับ
เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แต่อันนึงไม่รู้นะที่พี่มองพี่รู้สึกว่าทำไมการเป็นแฟน กับน้องหรือน้องบอกว่าแฟนคือคนที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างแต่น้องยังเหงามากขนาดเนี้ยพี่ค่อนข้างห่วง
อืม
คือพี่ไม่ได้บอกว่ามีแฟนแล้วต้องแบบว่ามีความสุขล้านลาตลอดเวลาแต่หลายๆครั้งที่น้องดิ่ง เหมือนคนที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวหัวใจของหนูอะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยอะ
เออเหมือนเขาไม่ได้บทบาทที่ท่านที่เล่ามานะ
ใช่ป่ะ เหมือนเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยอะ
ก็ตอนแรกผมยังงงเอ๊ะแล้วตัวตนแฟน
ว่ามีแฟนไหม
แฟนไปไหน
อยู่ตรงไหนแฟนปิอยู่ตั้งแต่2000อะไรผมยังไม่รู้เลยตอนนี้อืม
ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้คุยกันแล้วอย่างน้อยน้องได้ทบทวนตัวเองหลังจากเล่าให้พวกพี่ฟังกันหมดละตั้งแต่นี้
อืม
หนูก็ต้องเห็นคุณค่าของตัวเองกับพี่ที่ทำงานก็คุยกันพี่คะเดี๋ยวถ้าเกิดหนูผิดพลาดตรงไหนพี่บอกหนูได้เลยนะ ก็ต้องว่ากันไปตามเนี้ย
อืม
แต่จะไม่ใช่ลักษณะไปน้อยอกน้อยใจเพราะอันนี้ในฐานะของคนที่เจอคนที่น้อยใจมากๆแล้วไปอยู่ใกล้ๆเขานะ
ครับ
เราจะรู้สึกว่าทำไมคนนี้เปราะบางจังเลยอะ
มัน จะทำตัวไม่ถูกไปหมดเลย
ทำตัวไม่ถูกไปหมดเลยแล้วสิ่งต่อมาคืออะไรรู้ไหมคะเดี๋ยวเขาจะถอยห่างหนู
ใช
อืม่
และการถอยห่างหนูหนูก็จะคิดว่าทำไมเขาต้องรังเกียจหนูเปล่าเขากลัวว่าเขาพูดอะไรออกมาจะทำให้หนูเปราะบางจนแทบจะเป็นแก้วใบบางๆที่แตกอีกหรือเปล่า
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็ มีคุณค่าเห็นคุณค่าในตัวเอง
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ